ครับ สวัสดีครับ วันนี้ครับติดตั้งกับ All New ครับ Wave หนึ่งสองห้า ไอ ครับ หรือว่า Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดโฉมใหม่ล่าสุดโฉมปัจจุบันนี้เลยครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ ก็จะเหมือนกันนะ กับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ก็จะเหมือนกันต่างกันแค่สีสันนิดหน่อยนะครับ ก็วันนี้ติดตั้งก็หนึ่ง สอง สองรายการก็คือไฟหรี่เลี้ยวชุดด้านหน้านะครับ สี่ดวงสองคู่ครับ บนล่างเลยซ้ายขวานะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวหลัง แอล อี ดี ครับ เปลี่ยนเป็นหลอด แอล อี ดี อ่ะเรามาดูข้างหน้าก่อนนะครับ ไฟหรี่เลี้ยวคือของเดิมจะเป็นไฟหรี่เนี่ยข้างบนนะซ้ายขวาข้างบนนะท่อนบนนะครับ ถ้าเป็นแค่ไฟหรี่เป็นหลอดไส้ของเดิมที่มากับรถนะ จะเป็นเหลืองๆส้มๆนะครับ เป็นหลอดไส้ อันนี้เราเปลี่ยนเป็นเป็น แอล อี ดี หมดแล้ว แล้วก็ทำวงจรครับ เปิดกุญแจมาติดเป็นไฟหรี่บนล่างเลยครับ ซ้ายขวาสี่ดวงครับ จะประหยัดไฟมากขึ้น แล้วก็เพิ่มแสงสว่างให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ เพิ่มในการมองเห็นมิติตัวรถชัดชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืนครับ ผมให้ดูหลายๆมุมนะครับ อ่า เมื่อทำการเปิดไฟเลี้ยวก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับ นะครับ เปลี่ยนสีส้มเลยครับ ดูชัดเจนครับ ดูหลายๆมุมครับ สว่างชัดเจนครับ ทั้งกลางวันและกลางคืนครับ เมื่อทำการปิดไฟเลี้ยวจะเปลี่ยนเป็นไฟหรี่สีขาวเหมือนเดิมครับ อ่า ครับ ก็แจ้งอีกทีนะครับ ไฟหรี่สีขาวด้านหน้านี้ไม่ผิดกฎหมายนะ จะต่อทบงต่อทะเบียนตรวจสภาพก็ไม่ผิดกฎหมายนะ เพราะว่าผมต่อไปหลายคันแล้ว ต่อทะเบียนต่อตรวจสภาพตลอนะผ่านผ่านหมด เพราะมันไม่ผิดกฎหมายครับสีขาวด้านหน้าเนี่ย แต่ถ้าเป็นสีอื่น สีไอบูสีอะไร สีสันนะก็ก็คือผิดก็ว่ากันไปตามผิดกฎหมายนะ อ่า โอเคครับเรามาดูหลอดไฟเลี้ยวด้านหลังกันต่อนะครับ อันนี้เราเปลี่ยนเป็นหลอด แอล อี ดี นะ ตัวนี้ที่ผมขายอยู่ก็คือโคตรสว่างครับ แล้วก็กินไฟน้อยกว่าเดิมด้วย เพราะของเดิมเป็นหลอดไส้นะ ไฟพวกไฟเลี้ยวเนี่ยจะกินจะกินไฟกับรถเวฟมากเลยนะครับ เพราะเวฟแบตลูกมันเล็กนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูแสงครับ เดี๋ยวเปิดไฟเลี้ยวให้ดูนะครับ แสงโคตรสู้แสงครับ นี่คือกลางวันนะ <laughs> สว่างชัดเจนครับ ทั้งกลางวันและกลางคืนครับ มองเห็นโคตรชัดครับ ให้ดูหลายๆมุมนะครับ เอามาดูข้างโน้นกันบ้างโอเค ก็เรียบร้อยสำหรับผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยครับ ตามรายละเอียดที่ลงไว้นะครับ ก็ไม่ใช่มีแค่ไฟหลักๆก็ที่ผมขายอยู่ก็เป็นสัญญาณการขโมยนะ เวฟตัวนี้ เวฟร้อยยี่สิบห้าตัวนี้ขายดีมากการขโมยนะครับกำลังฮอตเลยนะครับ ก็มีช่องทางการติดต่อก็จะมีรายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะครับ ใต้คลิปบนคลิปก็แล้วแต่ Facebook YouTube ครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้มี Line แอดแล้วก็ Facebook นะครับ Messenger กันมาได้นะครับ สอบถามกันก่อนนะครับ ไม่ทำไม่ว่ากันนะครับ แล้วแต่ศรัทธา โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ